คือ
นี่ป้ามะละนะครับกับแอดมินลิน
วันนี้นะไม่ได้บวชแล้ววันนี้จะมาโชว์กินนี่ตอนนี้เลย
มันคืออะไรอะ
ของแท้ คืออะไรวะ ไดฟูกุ
ดัง ดังโง่
อันนั้นของเขียนไดฟูกุ
เออในญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นมัทฉะช็อกโก้ไดฟูกุ
เอ
โอ้
อ
แต่ว่ามีคุณลูกค้าบางคนบอกว่าเป็นดังโงะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นแบบไหน
ดังโง่
ใช่ไหม
ใช่
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เข้ามือทำเอามือลูบเบาๆไม่เท่ามาขยำขยำขยำไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นก้อนเดียวกัน
ใช่
โอเคแกะเลยนะ ตื่นเต้นว่ะ ได้กินของแพงๆตัดไม่ออก
กรรไกรคมเกิน
กันไกรคมมาก อันนี้มันกันไกร
เดี๋ยวให้ดูก่อนมันเขียนไดฟุกุจริงๆนะ
ไดฟุกุจริงๆ
เห็นไหม
ยัง โอเคโฟกัส
โอเคมา ดู
โฟกัสวิเดียว
โอเค นับก่อนไหมว่ามีกี่ชิ้น
อ่ะ
นับ
หนึ่ง
13โอ้
14ชิ้นนั่นน่ะสีขาวๆด้วย
บ้านี่กินได้ไงอันนี้มันกันชื้น
อันนี้เขาไว้โรยหน้า
นี่มันกันชื้น กันชื้นฮะอันนี้ฮะ
โอเค ป้า แอดไม่ไหวแล้ว
งั้นเลยเหรอ
เสพติดชาเขียว
มันเป็นชาเขียวโอ้มันเป็น
ซูม
นี่นี่
สีแบบไอ้นี่มากเลย
แอดดาด้าคนไทย
โว้
ดมเขียว
สีมันเข้มมากอ่ะ
กลิ่นหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
ใช่
อันนี้นะ
โอ้โหเม็ดเขียวปึ๊กเลยอะ
มันเขียวมากเลยนะนี่นะป้าแกะเองกินเองนักเลงพอนี่นะจะได้รู้ว่ามันเป็นแบบไหน
กินมัทฉะ คนที่ชอบเสพมัทฉะนี่เสพเลย กิน
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
อร่อย
อธิบายเป็นไงอร่อยแบบไหน
มันเป็นกลิ่นมัทฉะ
มัทฉะมันกลิ่นมันเข้มข้นมากแล้วก็
ครับ
มันมีไส้ช็อกโกแลตแบบว่ามันเข้ากันมากเลยอ่ะ
มันเป็นไวน์
แล้วเวลาใส่ในปากเนี่ยมันเข้าในปากอร่อยดีมาก
มันไม่ยกอะไรมันเหมือนวิปครีมนะป้า ไม่กินนมมากเลย
กินกันเหมือนกับว่าไปอยู่กันญี่ปุ่นเลยอะ
ใช่ จริงๆเราอยู่ไทยแลนด์
อิจฉาไหมอิจฉาไหม
นี่เรากินเหรอ
ลูกเพจอิจฉาไหมลูกเพจ
โอเคโอเค นะ
เรา
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยงานนี้ก็โต
โออิชิมาอร่อยอ่ะโออิชิ
อ๋อฟูจิ โออิชิ
แอ ดลิน
ฟูจิ
แอดลินพูดได้ไม่กี่คำไม่ใช่เห็นอยู่ในห้องอ่ะอีไตอีไต
โออิชิฟูจิ โอเคโอเคเอาโอเคถ้าอยากจะกินอร่อยนะมาซื้อป้านี่
เพจที่เพจไหน
นะ
อืมอร่อย
ร้อยแดงก้องฟ้าค้าส่งนะครับ
อร่อย อย่าลืมนะจันทร์พุธศุกร์นะมาเจอกันนะโอเคแค่นี้บ๊ายบ
น่าไลท์น่าไลท์
บ๊ายบาย
โอเค
าย
เอ้าเอ็ดมึนมาแต่ไหน
เอาแอดลูนเข้ากล้องไหม